天理チョーク。
いってらっしゃい。
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวันนี้เราจะมาอัปเดตไกด์ตัวละคร Zhongli กันเนาะซึ่งไกด์อัปเดตตรงนี้จะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลยฮะ ใน patch 4.0 เอง ตัวละคร Zhongli ก็ rerun กลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ ซึ่ง Zhongli เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างแนะนำมาก ใครยังไม่มีสักหนึ่งตัวละคร ถือว่าเป็นตัวละครที่คุณภาพชีวิตและก็เล่นได้ง่ายมากๆฮะเดี๋ยวในวันนี้เราจะมีการไกด์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการเล่นจุดเด่นตัวละครเรื่องของ skill แล้วก็จะมีแนวทางการปั้นและการจัดทีมของตัวละคร Zhongli ด้วย เหมือนเดิมไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะไม่ว่าเติมผ่าน ID Password หรือว่าเติมผ่าน UID ฮะราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะที่สำคัญฮะทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับก่อนอื่นเลยผมพามาดูกันที่จุดเด่นและก็แนวทางการเล่นของตัวละคร Zhongli กันดีกว่าฮะซึ่งจุดเด่นตัวละครตัวนี้ก็คือเรื่องของโล่ฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครโล่ที่ดีที่สุดเลยในเกมก็ว่าได้ฮะเพราะโล่ของตัวละคร Zhongli เนี่ยค่อนข้างจะหนามากๆ แล้วก็ใช้งานง่ายฮะเพราะว่าเป็นในส่วนของ skill ธาตุเนาะกดใช้งาน skill ธาตุแล้วก็ระยะเวลาของโล่เนี่ยมันอยู่ค่อนข้างนานมาก แถมนานกว่าตัวของ cooldown อีกถ้าก็ว่าเราสามารถเปิดโล่ได้เรื่อยๆ และก็ตลอดเวลาด้วย แถมยังมีการเลือกของลดต้านทานเพื่อเพิ่ม damage กับทีมได้อีกด้วยฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่าย แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆฮะรวมไปถึง ulti ก็จะมีการทำ damage เป็นหมู่มีการ CC monster ด้วย อันนี้เรียกว่าเป็นจุดเด่นของตัวละครเลย มี CC มี buff ลดต้านทาน และก็โล่ที่หนามากๆฮะทางด้านของแนวทางการเล่นตัวละคร Zhongli บอกเลยว่าใครยังไม่มีหรือคิดจะเปิดอยู่ฮะ การเล่นเนี่ยคือง่ายดายมากฮะ เพียงแค่เพื่อนทำการเอา Zhongli ออกมา กด skill E ค้าง เปิดโล่ เท่านี้เองฮะจบแล้ว เพื่อนๆก็สลับตัวออกไปได้อีก 3 ตัวละครอื่นฮะ set up อะไรให้เรียบร้อย เล่นวน rotation ไป พอจบ rotation ใหม่ฮะ ก็กลับมาที่ Zhongli กดกลางโล่ใหม่ เท่านี้เองฮะ มันแค่ง่ายๆเลยพอได้เวลาของโล่เนี่ยมันอยู่ค่อนข้างนานมากเนาะ เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสเลยฮะว่าโล่จะหมดก่อนหรือว่าอะไรก่อนประมาณนี้เนาะคร่าวๆแนวทางการเล่นแล้วก็จุดเด่นของตัวละครจะมีเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูกันที่ skill ดีกว่า ว่า skill แต่ละอันเนี่ยมันใช้งานแบบไหนมันทำงานอะไร เอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะ สำหรับ skill แรกเราเริ่มกันที่การโจมตีปกติกันก่อนเลย การโจมตีปกติของตัวละคร Zhongli นะฮะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษฮะเป็นการโจมตีปกติทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการตีปกติการชาร์จตีหรือว่าการพุ่งลงจากอากาศนะ เพราะตรงนี้เนี่ยเราจะข้ามไปเลยฮะมาดูกันที่ในส่วนของ skill ธาตุ skill ธาตุตรงนี้จะมีการกดอยู่ที่ 2 แบบฮะเป็นการกดแตะกับการกดค้าง การกดแตะก็คือจะเป็นการเรียกเสาเนาะ1ต้นขึ้นมาในสนามฮะและเสาเนี่ยจะทำ damage ธาตุหินไปเรื่อยไปเรื่อยฮะแล้วก็มีการ gen ของพลังงานด้วย ถ้าเกิดว่าเรากด E ค้างฮะจะเป็นการเสกโล่ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีเสาในสนามมาจะเสกโล่พร้อมกันเลยฮะกับเสาตรงหน้าตัวละคร Zhongli แบบนี้เลย ซึ่งตรงนี้ cooldown เนี่ยมันก็จะแยกกันด้วย กดแบบปกติ cooldown อยู่ที่ 4 วินาที ถ้าเกิดว่ากด E ค้างเนี่ยจะอยู่ที่ 12 วินาที แล้วก็ระยะเวลาของโล่ค่อนข้างนานเลยฮะ โล่เนี่ยอยู่นานถึง 20 วินาทีกันเลยทีเดียวฮะ และก็อีกหนึ่งความสามารถของโล่นะฮะ แค่เราเอาตัวไปใกล้ monster ฮะ มันจะมีการลดต้านทานของ damage ทุกธาตุเลยในเกมนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในส่วน skill ต่อมาก็คือ skill ulti ฮะ ulti อันนี้เวลากดแล้วจะมีอุกกาบาตเนาะทุ่มลงมาเป็น AOE วงกว้างฮะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์การสาบหินด้วยทำ damage กับศัตรูตรงนี้ตัวคูณค่อนข้างเยอะเลยฮะ อัพเต็มเนี่ย 900%กันเลยทีเดียว แล้วก็จะมีเรียกว่าการสาบหินเนาะ ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยกลายเป็นหินฮะ เป็นเวลาอยู่ที่ 4 วินาทีด้วยกัน ซึ่งตรงนี้ศัตรูเนี่ยตอนที่กลายเป็นหินจะติดธาตุหินตลอดเวลาด้วยนั่นเองฮะ ซึ่ง cooldown ค่อนข้างสั้นเลย cooldown อยู่แค่ 12 วินาทีเท่านั้นฮะ พลังธาตุก็ใช้อยู่ที่ 40 หน่วย ulti ก็คือไม่มีอะไรฮะ ไว้ทำ damage ไว้ CC ศัตรูแค่นี้เลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ทางด้านต่อมาเราดูกันที่พรสวรรค์ติดตัวกันบ้างฮะ เริ่มกันที่อันแรก อันนี้เนี่ยมันจะทำให้โล่ของเรามีการหนาขึ้นฮะ ทุกครั้งที่เราเนี่ยรับ damage ไปเรื่อย มันจะมีการเพิ่มประสิทธิภาพของโลหะขึ้นทีละ 5% 5% และก็สามารถ stack ได้อยู่ที่ 5 ครั้งด้วยกันนะฮะ ทางด้านพรสวรรค์ติดตัวอันที่ 2 ต่อไปเลย การโจมตีทั้งหมดฮะของ Zhongli จะมีการเพิ่มความเสียหายตามค่าพลังชีวิต ซึ่งตัวคูณก็คือประมาณนี้ฮะเพื่อนๆสามารถไปเช็คตัวคูณได้ ตรงนี้ก็คือทำให้ Zhongli เนี่ยสามารถที่จะมี damage แรงขึ้นได้จากเลือดเนาะ และก็พรสวรรค์ที่ตัวอันสุดท้ายเลย เมื่อเรามี Zhongli อยู่นะฮะทุกครั้งที่เราสร้างอาวุธประเภทหอกเนี่ยจะได้รับแร่ในการใช้หลอมคืน 15% นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการทำงาน skill ทั้งหมดแล้วของตัวละคร Zhongli เนาะ ถ้าเกิดถามว่าตัวละครตัวนี้มีเทคนิคอะไรในการเล่นบ้างฮะ เนื่องจากตัวละครเนี่ยเล่นง่ายอยู่แล้ว เทคนิคมันจะไม่ได้มีอะไรมากฮะ เพียงแค่ว่าการวางเสาของเราก็ถือว่าเป็นเทคนิคเหมือนกัน ปกติแล้ว ถ้าเกิดว่าเรากด E ครั้งเลยตอนเข้า phase ต่อสู้เนี่ย มันจะมีการเสกเสาด้านหน้าแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเรากางหน้าตรงๆเนี่ยเสามันอาจจะขวางทางเราได้ฮะ ให้เราหันเฉียงข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลย เราจะวางเสาได้ใกล้ศัตรูแล้วก็ไม่ค่อยขวางทางด้านหน้าเราเท่าไหร่ฮะ เสาเนี่ยถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญเลยฮะ มีการ gen พลังงานนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าใครใส่ artifact ฮะเป็นเซต4 Tenacity จะต้องเอาเสาให้มันโดนด้วยจึงจะได้ buff เนาะ ตรงนี้การวางเสาก็ถือว่าสำคัญมากๆ เช่นเดียวกันนะฮะ และก็อีกหนึ่งเทคนิคเลยก็คือเรื่องของ ulti นะ ulti ของตัวละคร Zhongli เนี่ยสามารถ CC ได้ก็จริง แต่ว่าบางครั้งในบางทีม เราไม่จำเป็นต้องกด ulti ก็ได้ฮะ กดทางด้านของ skill โล่แล้วก็วน rotation ไปต่อเลย จะค่อนข้างคล่องและก็ไวกว่าฮะ แล้วก็ทุกครั้งที่ศัตรูเนี่ยโดนสาปหิน มันจะติดเป็นธาตุหินเนาะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะทำ combo อื่นๆ ในตอนนั้นไม่ได้ภายในเวลา 4 วินาทีฮะ ถึงแม้ว่ามันจะแป๊บเดียวก็ตามเนาะ คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้ นอกเหนือจากนี้ฮะ ก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรพิเศษแล้วกับตัวละคร Zhongli นั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับทางด้านต่อมาเราดูกันที่การจัดทีมของตัวละคร Zhongli กันบ้างฮะ เนื่องจากตัวละครตัวนี้เป็นโล่เนาะ
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
เพราะฉะนั้นทีมอะไรฮะที่เพื่อนๆอยากได้โล่ก็คือสามารถลงได้หมดเลยทุกปาร์ตี้ทุกทีม
あの頃とはもう違う。悠々とまた。
ทีมของตัวละคร Zhongli เนี่ยมันไปได้เยอะมากๆฮะ อย่างเช่นเล่นทีมหินล้วนกับตัวละครอิโตะได้ เล่นกับละมุดที่ต้องการโล่มากๆได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เซียวด้วย หรือตัวละครอื่นฮะได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทางของยูราไซโนพี่แต้ม หรือแม้กระทั่งตัวละครธนู อย่างเช่นกันยูพี่ติ๊ก แล้วก็โยอิมิยะ หรือแม้กระทั่งหูเต่าก็ตามฮะ เรียกได้ว่าหลากหลายปาร์ตี้สามารถใช้ Zhongli ได้หมดเลย เนื่องจากการมีโล่เนี่ยเราจะไม่โดน damage เนาะ ไม่กระเด็นไม่กระตุกด้วย แถมโล่ Zhongli ก็คือใช้งานง่ายมากๆ มีลดต้านทานทุกธาตุด้วย มันจึงไปได้หมดเลยฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมีทีมตัวอย่างแนะนำมาสัก 4-5 ทีมให้ดูแล้วกันเนาะ ในส่วนของทีมแรกตรงนี้ผมเริ่มกันที่ทีมโมโนจีโอหรือว่าทีมหินล้วนกันเลยฮะ ทีมตรงนี้ Zhongli ถือว่ามีความสำคัญมากเนาะ เพราะว่าโล่เนี่ยสามารถลดต้านทานธาตุหินได้เพิ่มอีกด้วยฮะ แล้วก็ทีมหินเนี่ยจำเป็นต้องมีโล่มากๆฮะ Zhongli ก็ถือว่าตอบโจทย์มากเลยในทีมโมโนจีโอหรือว่าโมโนหินตรงนี้ เพราะฉะนั้นใครจะเล่น Zhongli ถือว่าสำคัญมากเนาะในส่วนของทีมโมโนธาตุอื่นฮะก็คือเล่นได้เหมือนกัน อย่างเช่นโมโนไฟที่เล่นให้ดูอยู่ตรงนี้ฮะ เพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปเล่นกับธาตุไฟฟ้าก็ได้ธาตุน้ำก็ได้น้ำแข็งก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่เลย อย่างตัวอย่างภาพตรงนี้พอเอาไปเล่นกับทีมโมโนไฟของตัวลินนี่เนาะ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญมากฮะ เพราะตัวของลินนี่เป็นตัวละครธนู ถ้าเกิดว่าไม่มีโล่เนี่ยมันจะเล่นค่อนข้างยากฮะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ก็ยังสามารถเอาไปเล่นกับตัวละครพี่ติ๊กหรือว่ากันยูก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะหรือในทีมต่อมายอดฮิตมากเลย เป็นทีมหูเต่า2น้ำและก็ Zhongli ฮะ ทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมยอดฮิตเลยของหูเต่าเนาะ เพราะว่าเล่นง่ายมากฮะ มีโล่ของ Zhongli ไม่ต้องกลัวเลย หูเต่าจะเลือดลดลงไป เหลือเท่าไหร่ก็ได้ ถ้ามั่นใจว่าโล่ไม่แตก ตรงนี้ก็คือสามารถสู้ได้สบายๆครับแถมมีลดต้านทานทุกธาตุอีกฮะธาตุน้ำก็จะแรงขึ้นธาตุไฟหูเต่าเองก็จะแรงขึ้นด้วย เช่นเดียวกันเนาะหรือว่าอีกทีมหนึ่งอย่างเช่นเล่นกับละมุดเป็นตัวละครที่ต้องการโล่มากๆฮะละมุดเนี่ยเป็นตัวละครที่ล้มง่ายเนาะถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นจะรู้ฮะถ้าไม่มีโล่เนี่ยรับรองว่าเล่นยากแน่ๆแล้วก็เอา Zhongli ฮะไปโล่ให้กับตัวละครสการามุดตรงนี้ก็คือจะเล่นได้ดีขึ้นมากๆฮะหรือว่าจะเป็นตัวละครธนูอย่างเช่นโยอิมิยะตรงนี้ก็ถือว่าเล่นได้ง่ายขึ้นเหมือนกันทำให้เราเนี่ยเวลายิงไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปแดดลงแดดหลบศัตรูเลย สามารถยืนยิงใส่บอสยืนยิงใส่ศัตรูได้แบบสบายๆฮะและก็ทีมอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายฮะสามารถใช้งานตัวละคร Zhongli ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทีมของพี่แต้มก็ได้ หรือจะเป็นทีมไฮเปอร์บูมหรือว่าจะเป็นทีมกับตัวละคร DPS อื่นๆฮะตรงนี้คือ Zhongli สามารถใช้งานได้หมดเลยฮะมันก็จะมีแค่ไม่กี่ทีมเท่านั้นที่ Zhongli เนี่ยลงไปไม่ได้เนาะเพราะว่าที่มันเต็มอย่างเช่น ทีมเนชั่นชายหรือว่าทีมอายากะก็ตามตรงนี้ เราอาจจะไม่ได้ใช้ตัวของ Zhongli ฮะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว Zhongli คือสามารถใช้งานได้หมดเลยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดทีมตัวละคร Zhongli เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าทีมเนี่ยมันสามารถพลิกแพลงได้มันสามารถไปได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆฮะเพื่อนๆก็สามารถเอาไปจับได้หมดเลย เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยต้องการโล่อยากเล่นสบายๆมีต้านทานก็คือยัด Zhongli ลงในทีมได้เลยนะฮะแล้วก็สำหรับต่อมาเราดูกันที่แนวทางการปั้นตัวละคร Zhongli ณปัจจุบันเลยใน patch 4.0 กันฮะซึ่งตรงนี้ผมจะพามาดูกันที่ stat ก่อน เราจะเน้นไปที่ค่าพลังชีวิตเป็นหลักเลยเพราะว่า Zhongli เนี่ย skill หลักก็คือการเปิดโล่เนาะแล้วก็โล่เนี่ยจะหนาตามค่าพลังชีวิตด้วย
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
ผมเชียร์เลยฮะพยายามปั้นเลือดให้ได้ประมาณ 40,000 ขึ้นไป
あの頃とはもう違う。
โล่ของเราจะค่อนข้างหนาพอสมควรเลยฮะ
決めるとまた。
แล้วก็ทางด้านของค่า crit rate กับค่า crit damage เนี่ย อันนี้แล้วแต่เลย ใครเป็น Zhongli สายผสมอยากได้ damage ด้วย ปั้น crit rate สัก 50-60 แล้วก็ crit damage สัก100อันนี้คือพอมี damage เพิ่มนะฮะ หรือว่าใครเนี่ยจะใส่ Zhongli ให้เป็นทางด้านของอาวุธฟาโบ ก็ต้องมี crit ด้วยประมาณสัก 40-50 ประมาณนี้จะค่อนข้างโอเคฮะทางด้านค่าฟื้นฟูพลังงาน ถ้าเกิดว่าใครอยาก ulti ได้บ่อยๆฮะ ประมาณ 130-140 เนาะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสกะจะเปิดโล่อย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องมีค่าพลังงานก็ได้ฮะ เราเน้นไปที่ค่าพลังชีวิตอย่างเดียวเลย
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが。
Zhongli ก็คือสามารถเล่นได้แล้วเนาะ แล้วก็ต่อมาเราดูกันที่อาวุธของปู่ Zhongli กันบ้างฮะ ผมจะแนะนำอยู่ที่ 3 ชิ้นด้วยกันฮะ เริ่มกันที่ชิ้นแรกฮะ ใครที่มี 5 ดาวเป็นอาวุธโฮมาตรงนี้ ถือว่าดีมาก เพราะว่าได้ค่าพลังชีวิต 20% ตรงนี้ โล่เราจะหนาขึ้น แล้วก็เลือดเยอะมีการเพิ่ม damage ด้วย ออฟรองเป็นค่า crit damage ฮะ เราปั้น crit rate สัก 50-60 มี crit damage จากอาวุธด้วยตรงนี้ทำให้ปู่เนี่ยสามารถ ulti แล้วก็ได้ damage เพิ่มเติมด้วยตรงนี้ถือว่าเหมาะเหมือนกันฮะและก็อีกชิ้นหนึ่งเป็น 4 ดาวเนาะก็คือฟาวเนสฮะตรงนี้ถือว่าดีมากเป็นสาย support มีพลังงานด้วยสามารถแจกฮะอนุธาตุหรือว่าพลังงานเพิ่มให้กับปาร์ตี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันฮะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายอันนี้น่าจะมีกันหมดอยู่แล้วก็คือหอก 3 ดาวเนาะเป็นแบ็กเทเซนตรงนี้ฮะหอกออฟรองค่าพลังชีวิตตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นจงหลี่สายโล่สามารถใช้อันนี้เลยฮะไม่ต้องสนพลังงานไม่ต้องสน damage เลยเน้นโล่หนาอย่างเดียวตรงนี้เลือดเราจะเยอะมากครับเลือดเราเนี่ยน่าจะขึ้นถึง 50,000 ทีเดียวและโล่เราจะค่อนข้างหนาเนาะผมเชียร์เป็น 3 อาวุธชิ้นนี้ส่วนใครเนี่ยอยากจะใส่นอกเหนือจากนี้ฮะก็ได้ไม่ว่ากันเพราะว่าจงหลี่เนี่ยผมมองว่าแค่ artifact เป็นเลือด 3 ช่องเลือดเราเนี่ยเกิน 40,000 อยู่แล้วฮะแล้วก็สามารถเล่นสายโล่ได้สบายๆแล้วเนาะนอกเหนือจากนี้ก็คือแฟชั่นได้เลยนะฮะแล้วก็ต่อมาในส่วนเซต artifact ฮะผมเชียร์เลยจงหลี่เอาแบบเล่นง่ายๆครอบหมดเลยฮะไปได้ทุกปาร์ตี้ไปได้ทุกทีมใส่เป็น4 Tenacity เลยฮะตรงนี้จะเพิ่มพลังชีวิตขึ้น 20% เราก็จะมีโล่หนาขึ้นด้วยแล้วก็4เซตเนี่ยสามารถ buff ได้เนาะจาก skill ธาตุนะ buff ไปทางด้านของ ATK 20% ด้วยแล้วก็ตรงนี้ยังมีการเพิ่มประสิทธิภาพของโล่ทำให้โล่ของเราที่เป็นจุดเด่นอยู่แล้วมันหนายิ่งขึ้นฮะตรงนี้ถือว่าเหมาะมากกับเซต4 Tenacity เนาะทางด้านของออฟหลักช่องนาฬิกากันเลยถ้าเกิดว่าใครเป็นสายโล่ผมเชียร์เป็นเลือดล้วนเลยฮะเป็นเลือดเลือดเลือดเลย3เลือดไปเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะใส่ฟาโบจริงๆแล้ว crit rate ไม่พอเม็ดสุดท้ายสามารถเป็นอัตรา crit ได้ฮะตรงนี้หรือว่าใครอยากจะบิวเป็นสาย damage ฮะก็สามารถใส่ตรงนี้เป็นอัตรา crit หรือว่า crit damage ได้สามารถใส่ถ้วยเป็นโบนัสหินได้แล้วก็นาฬิกาเนี่ยเป็นพลังชีวิตเนาะคร่าวๆประมาณนี้แต่ส่วนตัวผมเชียร์เล่นง่ายๆทำ stat แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลือด3ช่อง4 Tenacity เท่านี้คือจบแล้วนะฮะ แล้วก็ต่อมาทางด้านกลุ่มดาวใครอยากจะเปิดกลุ่มดาวปู่เพิ่มฮะผมบอกเลยว่าณปัจจุบันนี้ผมเล่นอยู่ที่ C0 เพียงพอเลยฮะทำเลือดเยอะสายโล่ไม่จำเป็นต้องเปิดหากลุ่มดาวเพิ่มเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิดจริงๆผมก็เชียร์ไปที่ C2 ฮะเพราะว่า C2 เนี่ยเวลาเรา ulti แล้วสามารถที่จะเปิดโล่ได้ทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องกด E ค้างเนาะตรงนี้ทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำโล่ที่หนามากฮะเพราะเราสามารถเปิดโล่ได้จาก skill ธาตุด้วยจาก ulti ด้วยก็เน้น damage จาก ulti ไปเลยแล้วก็สามารถเสกโล่ได้บ่อยๆแบบนี้ก็คือโอเคเหมือนกันฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ผมมองว่าทำโล่หนาๆ C0 ก็คือเพียงพอแล้วแต่ก็ใครอยากเล่น co-op เนี่ย C2 ก็ถือว่าช่วยฮะเพราะว่า C2 co-op สามารถเสกโล่ให้เพื่อนได้นั่นเองเนาะส่วน C1 เนี่ยอันนี้เป็น2เสาอยู่แล้วอันนี้ก็คือไม่ได้ซีเรียสฮะถ้าจะเปิดจริงๆผมว่าเชียร์ไป C2 เลยนอกเหนือจากนี้ก็คือแล้วแต่ความอวยของเพื่อนเลยฮะแต่ส่วนตัวผมเชียร์แค่ C0 ตัวเดียวครบจบแล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับต่อมากับแนวทางการอัพพรสวรรค์ผมและเชียร์อัพไปที่ skill ธาตุเป็นหลักเลยฮะเพราะว่าตรงนี้โล่เราจะหนาขึ้นจาก skill ตรงนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครอยากให้โล่หนาก็คืออัพ skill ธาตุเยอะๆถือว่าช่วยได้มากๆเลยฮะและก็ skill ulti ตามมาตรงนี้ถือว่าสำคัญเหมือนกันใครอยากได้ damage ตรงนี้ตัวคูณเยอะมากก็ถือว่าอัพให้ตันไปเลยแล้วก็ในส่วนของการสาบหิน4วินาทีตอนแรกมันจะไม่ถึงเนาะต้องอัพไปเรื่อยจนกว่าจะถึงนั่นเองฮะก็เชียร์อัพที่ skill ธาตุก่อนแล้วก็ต่อมาด้วย ulti ฮะแล้วก็สุดท้าย skill โจมตีปกติอันนี้เราไม่จำเป็นต้องอัพเลยก็ได้นะฮะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการไกด์อัปเดตตัวละคร Zhongli ล่าสุดเลยใน patch 4.0 คลิปนี้เนาะเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมาสรุปสั้นๆกันสักนิดนึงดีกว่าฮะสรุปเลยสำหรับตัวละคร Zhongli ผมมองว่าณปัจจุบันนี้
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
ยังคงเป็นตัวละครที่เก่งมากแล้วก็ดีมากฮะสำหรับใครกำลังมองหาอยู่หรือว่าลังเลจะเปิดฮะส่วนตัวค่อนข้างเชียร์มากถ้าเกิดยังไม่มี
あの頃とはもう違う。急とまた。
Zhongli สักหนึ่งตัวละครเชียร์เก็บไว้ฮะเราจะเล่นได้ง่ายมากๆเพราะโลกของ Zhongli เนี่ยมันใช้งานง่ายเนาะใช้งานง่ายแล้วก็ปั้นง่ายสามารถเล่นฮะกับหลากหลายตัวละครได้หมดเลยเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้โล่ Zhongli สามารถไปได้หมดเลยฮะและก็สามารถไปได้หลากหลายสถานการณ์ด้วยเพราะฉะนั้นจึงค่อนข้างเชียร์มากเนาะกับตัวละครตัวนี้ก็คือ Zhongli ฮะและก็ artifact ก็ปั้นง่ายปั้นเลือดล้วนใส่เป็น4 Tenacity ทางด้านของอาวุธฮะเลือกใช้งานได้เลยเป็น3ดาวก็ได้4ดาวก็ได้5ดาวก็ได้ก็เลยได้ว่าเป็นตัวละครที่ได้มาแล้วทำแป๊บเดียวเสร็จได้ใช้งานอย่างแน่นอนฮะ
花と酒を手に景色を堪能しよう。
คร่าวๆสำหรับตัวละคร Zhongli ก็น่าจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันฮะเหมือนเดิมใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยทางล่างคลิปนี้ฮะและก็สุดท้ายคลิปนี้เหมือนเดิมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
を巡りたいなら、いい案がいくつかあるぞ。
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。
ไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย
急にってまた。